ไม่ไทย ไม่ไทยฟัง ลองดู ได้บ่ไฟ
เผางัวอีกแล้ว ตัวนี้บ่แม่นตัวที่สี่ที่ห้าแล้วบ่ มันน้อยมันตายอากาศมันร้อนจัด
ย่างครับ ย่างไรบ่
ไข้แล้วก็ตายมันร้อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้อน ตอนนี้นะร้อน
ใส่ย่างรถพี่น้อง ลมก็มาอีก เอางัวเป็นโตเลย บรรยากาศรอบๆ นั่นก็เป็นหนองสระ สระใหญ่มีปลาหลาย นั่นกะโหลกงัว นี่ก็เป็นธรรมศาสตร์อยู่บ้านนอกนะพี่น้อง เผาแล้วก็มีมันมีย่างอยู่ข้างในก็ <coughs> ที่มันไหม้ตีนตีนรถนะย่างรถนะ แต่มันมันก็สิลุก ไหม้ งัวพร้อม ประมาณสามวันก็หมดนะพี่น้อง มันก็จะคอยไหม้ไปคมไปจังซี่ล่ะ ควัน เฮ็ดจั่งใดชีวิตทุกชีวิตเกิดมาก็ต้องตาย บ่มีไผอยู่ค้ำโลกได้คือว่าล่ะ แล้วแต่ว่า จะเอาอายุไม่นาน มาหลายส่ำใด เอาเพื่องมาใส่อีกด้วยน่ะ ลูกอยู่ไสมันยังตัวนี้ยังบ่หมดน่ะ ยังมันใหม่ครับ นี่มันทิ่มใส่ข้างนี่ ไหม้ใช่บ่ยางรถ ชีวิตคนห้องก็คือกันล่ะแตกต่างหยังกัน <coughs> ไหม้ยางรถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง ชีวิต ที่เป็นก็ค่ำละตกดินละ รอถ่าแป๊บนึงค่อยกลับ เบิ่งคนนั่งคนคน นั่งเล่นอยู่รถ ที่ธรรมดาที่ไหนล่ะ เฮ็ดหยังสิขับรถติ ฮะฮะฮะ
ขับบ่เป็น
ให้เราเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้อง มันสิไหม้คัก นี่เริ่มไหม้นำแล้ว เอาขอจบคลิปได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง อันใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ให้ในเด้อครับ เอ้ยเนี่ยมีแต่คอนแล้วบัดนี้ อะไหมกินรถละ โอ้ยคอน ไหมที่รถละ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ ไปครับ